โอเคครับก็ อ๋อ <laughs> โอเคครับก็กล่าวสวัสดีฮะพบกับผมเช่นเคยนะฮะเม้งซังร้อยซิ่ง Channel นะฮะวันนี้ <laughs> ผมได้เข้ามาอยู่ที่ อ่าบิ๊กวิง อ่าลพบุรีนะฮะผมมาดู
Okay.
ตัว อ่า ซี บี อาร์ ตัวใหม่ครับ ตัวสีใหม่นะเอ๊ะไม่ใช่สีใหม่ดิลายใหม่ ลายใหม่ครับเป็นตัวนี้ ครับผม อ่ามาดูมารีวิวไอ้ ลายใหม่ครับ <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็ผมก็มา อยู่กับเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะฮะเป็นลายใหม่นะครับ อ่าตอนนี้มีแค่ สีดำ จะเป็นดำ ดำเงานะฮะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นดำด้านนะฮะ มันก็จากแต่ตัวเก่าเป็นตัวนี้อันนี้ตัวเก่าคือด้านทั้งคัน อันนี้จะมีตัดเล่นเงามา ตรง ข้างหน้าแล้วก็กับ อะไรวะบางโคนบางโคน <laughs> พูดในตัวก็ที แล้วก็ตัวถังเออนี่นี่นี่ แล้วก็ตัวถัง ก็จะเป็นเงานะฮะ ตัวถังแล้วก็ท้ายเออ อ๋อด้านมีแค่ มีแค่ตรงนี้นะครับด้าน มีแค่ปีกข้าง ด้านข้างครับผมตรงนั้นก็สีดำเงานะฮะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นตัว เอ่อ สีแดงนะฮะก็ลายใหม่ ก็จอดแบบติดกันไปหน่อย นะครับผมให้ดู อืม สิ่งที่เปลี่ยนไป เออเออมีสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ ที่ดูมานะเขาบอกมีโช้ค นี่ครับแกนโช้ค ที่เปลี่ยนไปเป็นโชว่า เอส เอฟ เอฟ บี พี นะฮะตัวเก่ามันจะเป็นแค่โชว่าธรรมดานะฮะเนี่ย ตอนนี้จะเป็นตัวชมเก่านะครับ แล้วก็ มีเอ่ออะไรวะ ตัวท้ายอ่าใช่ ตัวท้ายเนี่ยฮะ เฟริงท้ายตรงนี้ กับ กับอันนี้ตัวเก่ามันจะถ้าตัว ตัวตัวเก่ามันจะเป็น เนี่ยบิดกุญแจตรงนี้นะตรงนี้มันจะสั้นๆดูสั้นๆ แต่นี้มันยาวมาเลยฮะเนี่ย แต่จริงๆก็เท่ากันเลย <laughs> ตัวทรงมันดูเหมือนจะ จะจะยาวกว่าแต่ไม่ใช่เท่ากัน แล้วก็มีบังโคลนนะครับ บังโคลนนะอันนี้จะเป็นพลาสติก ตัวนี้จะเป็นเหมือนอลูมิเนียม เหมือนจะอลูมิเนียม ลายก็จะแบบ ล้ำๆหน่อย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อืม แต่ก็ต้องถอดออกอยู่ดีป่ะ
มันยอดมาก
อืม อันนี้เป็นสีแดงนะครับ ลายก็ ก็ผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ลายจะออกโฉม โฉมเก่าน่าจะสวยกว่านะ โฉมเก่าน่าสวยกว่า อ๋ออีกสีหนึ่ง อีกสีหนึ่งไม่มาเหรอวะ อีกสีหนึ่งสีออกเทาๆตั้งใจจะมาดูสี สีเทาขาวเทานั้นแหละ แต่ไม่มาไม่เห็นมีนะ อืม เออโทษโทษนะครับ ไอตัวสีนั้นไม่มาเหรอครับ สีสีเทา อ๋ออยู่ข้างบน อ๋อไม่ได้ ขึ้นขึ้นไปดูได้ปะ อ๋อนะโอเคตัวอ๋อตัวสีเทามันมีชั้นสองด้วย <laughs> ผมเพิ่งเห็นนะครับ ชั้นสองก็มีโอเคป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกัน <laughs> ไปไปดูสีเทา โอเคขอบคุณครับ อืม ไหนเอ่ย อ้าว ไม่มีอ๋อ แล้วครับ อืม โอเคไม่เป็นไรครับผม <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อไปโชว์ออกบูธที่โน่น อืม อ๋อ ไม่น่าเหมือนคนเงียบๆจัง <laughs> โอเคขอบคุณครับ โอเค เราก็ได้มาดูแค่สองสีเนี่ยฮะ นี่ครับผมโปรโมชั่น ตอนนี้นะฮะ เจ้าตัว ซี บี อาร์ หกสิบ อาร์ นะครับผม นี่เลย โปรโมชั่นก็ มีดาวตั้งแต่สิบ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เรทราคาส่งก็นี่ครับหกสิบฟรี นี่เลยวันนี้โอเค ก็ ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้ว <laughs> เริ่มร้อนแล้วตอนนี้ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละว่าจะมาดูสีเทาก็ ไม่มีให้ดูนะฮะก็ พลาดไปโอเคเดี๋ยววันหน้าฟ้าใหม่เราจะมา ดูแล้วกัน เดี๋ยว
Okay.
จะไปขอลองเทสตัวเก่านะ เทสตัวเก่า <laughs> ไหนๆมาแล้ว โอเคไป โอเคครับผมก็ตอนนี้ผมก็ จะมาทำการ อลองเจ้าตัว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ตัวโฉมอ่าสองพันสิบแปดนะฮะ เฮ้ยสิบแปดหรือสิบเก้าวะอืมประมาณนั้นแหละ ก็ รถก็จะ รถ test ก็จอดนาน เคอะๆหน่อยโอเค ก็เดี๋ยวจะลองทำการขับขี่ดู feeling ว่าเป็นยังไงแต่ว่าเคยลองมาแล้วหนึ่งครั้ง โอเคครับก็ลองคร่อม ปึ๊บ โอเคได้ อืม ก็เหมือนจะ หมอบมากแต่ก็ไม่เท่าไหร่อ๋อ ว่าแล้วทำไม มันอยู่นี่เนี่ยจริงมันต้องอยู่นี่เนี่ย อืม โอเคครับเดี๋ยวก็ <laughs> จะมาลอง เอา ขาตั้งขึ้นนะ ปึ๊บน้ำมันก็จะหมดเฮ้ย โอ้โหโอเคเดี๋ยวเราลองแค่ใกล้ๆตรงนี้ฮะเขามีที่ให้ลองกันนี้ อืม ไป อ๋อ โอ้โห ก็ฟิลก็ ก็ไม่ ก็โอเคนะ <laughs> ไม่หนักมาก ไม่หนัก พวงมาลัยก็ ถือว่าเลี้ยววง วงแคบกว่า พวงมาลัยก็แคบก็ถือว่าโอเคนะ เออ แต่เกียร์มันจะ ซี บี อาร์ เป็นเกียร์ที่ว่าวเหมือนว่าวง่ายอ่ะ มันจะเป็นเกียร์เหมือนจะว่าวง่าย ซี บี อาร์ เพราะเคยว่าวมาแล้ว มันต้องเดี๋ยวลองให้ชินกับรถก่อน เนี่ยเห็นไหมว่าวอย่างเงี้ย <laughs> บอกแล้วมันว่าวง่าย มันว่าวง่ายมาก ซี บี อาร์ เป็นอะไรที่ว่าวง่าย <laughs> เพราะเคยว่าวมาแล้ว แต่การ control ก็ถือว่า โอเคฮะในระดับหนึ่งเลยอะคือมันก็ง่ายต่อการ
Okay.
เลี้ยว อืม แต่หน้าผมว่าหน้ามันหนักๆหน้ามันหนักกว่า กว่า อาร์ หก ป่ะวะผมเคยที่เคยลอง หน้าหนักกว่า อาร์ หก หรือเปล่าวะไม่ได้ลองแต่ลองนานแล้วแต่จำ feel ไม่ได้แล้ว แต่ก็ อืมมันต้องทำความคุ้นเคยกับมันก่อนสักสักแป๊บหนึ่ง
Okay.
ความคุ้นเคยกับมัน โอ้โหวง ตีวงได้แคบกว่า <laughs> อาวันที่ไปลองมาเมื่อกี้นะฮะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เอ้า มันต้องอยู่ที่การเลี้ยงคลัตช์เลี้ยงคันเร่ง เลี้ยงคลัตช์เลี้ยงคันเร่ง มันจะ engine มันจะเนี่ยฮะ engine มันจะเยอะ engine เยอะกว่า ก็ประมาณนี้ครับผม feel ก็ประมาณนี้ มันก็จะกระชากกระชากหน่อย feel ก็ประมาณนี้ฮะแต่ขับก็ถือว่าโอเคครับเป็นรถที่ก็ control ง่ายครับ พลิกง่าย control ง่ายพลิกง่าย วงเลี้ยวแคบ วงเลี้ยวโอ้โห ถ้าเป็น อาร์ วัน ตีวงไม่ได้นะตรงเนี้ย
Oh no!
ถ้าเป็น อาร์ วัน นี่ตีวงไม่ได้เลย ถ้าเป็น อาร์ วัน เนี่ยตีวงไม่ได้เลยเนี่ย ไอ้ตรงช่องแคบๆมันนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับผม
Okay. Okay. Yeah.
ก็ประมาณนี้แล้วกัน พอ เอาส่งเขาละ โอเคครับก็ได้ลอง feel ประมาณนี้ฮะ อ่ะเดี๋ยวหากระตั้งก่อน อ่ะก็จากที่ลองมา ก็ถือว่าง่ายนะขับง่าย control ง่าย เอ่อกว่า ใดๆทั้งปวง โอเคครับก็ประมาณนี้ เฮ้ย ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะเม้งซัง Racing Channel นะอันนี้คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันโอเคกลับบ้านแล้ว บ๊ายบายบาย